โอเคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีรับสู่รายการ Light GamerZTV Channel กับเกมที่มีชื่อว่า Devil May Cry 5 ใน mission ที่ หก กันแล้วนะครับผมเป็นผู้เล่นเนโรอ่ะเปลี่ยนนี่ก็เก็บพลังชีวิตและผลึกยังคงอยู่เท่าเดิมแต่คุณต้องการซื้อ skill สำหรับเนโรเพิ่มเอง เอ้า <laughs> แสดงว่าไม่ได้คืนออฟเหมือนภาคสี่แล้วอะเด็ก โอ้จริงด้วยเว้ย เดี๋ยวดูซิมีอะไรมั่ง จักรกลลุกลานว่ะอุ้ยนิโคเอาแกหยิบแขนเนี้ยแล้วหยิบแล้วเจมีอะไรมาใหม่
Hey,
เฮ้ย
I got a new arm for you.
ฉันมีแขนใหม่มาให้นายด้วยนะทอมบอยว่ะ ทอมบอยนะครับอุปกรณ์เพิ่มพลังอาวุธกับ Buster Arm เย็ดเค
A masterpiece. One of my finest.
ชิ้นโบแดง หนึ่งสุดยอดผลงานของฉันเนี่ยแหละจัดไปเลยเจ เอามาสัก เอามาสักหนึ่ง เอ้าอยู่ไหนอะ นี่ไง Buster Arm มา โอเค โอ้โห ดูท่าหยิบ <laughs> สะโพกดีมาก สักเยอะเหมือนกันเนี่ย
You need anything else?
มีแรงอื่นอีกเปล่าไม่มีละอืม เอาออก Buster Arm Buster เอ้าเอาอันเดียวพอแล้วมั้งแล้วก็ Punch Line แล้ว Overtune ปิดท้ายโอเคพอไป let's go ลุย แต่ไปนะผม mission ที่หก เริ่มภารกิจ จักรกลลุกลาน อ่ามาแล้ว แต่นี่ดูเหมือนจะเป็นช่วง ย้อนโชคดีที่เธอยังไม่ตาย
Well, she ain't dead. Got a pretty smoking body, though.
แต่หุ่นนี่อย่างแจ่มเลยอะ
Not that I was
เออ นี่ฉันเพิ่งนึกได้
barely even noticed.
<laughs> นิโคมึงชมหุ่นคือนายจะไปทำธุระของนายก็ได้นะฉันเอาอยู่
You know, you should go do your thing. I got
Yeah.
ได้ไม่ทำอะไร lady กูนิโค
What the hell?
<laughs> อะไรวะเนี่ย อืมโห มัน ใหญ่เกินกว่าที่
It's too big to leave alone.
จะปล่อยไว้เดี๋ยวฉันจะไปจัดการมันซะหน่อยนะ
Better take care of it. Stay alert.
Yeah.
เตรียมพร้อมไว้ด้วยแหละเจ้ อืมจัดไปเอ้า เลือกแขน Buster Arm ไปเป็น Overtune วะ <laughs> โอเคไปเฮ้ย โอ้โห วิ่งอย่างเท่อะ <laughs> เฮ้ย อู้เกือบโดน เฮ้ย ตัวอย่างใหญ่ ยิ่งกว่า Final หุ่นยักษ์พลสะถม เอ้ยกิก้าแมทเหรอ กิก้าแมทนี่เป็นอาวุธของภาคสี่เลยนะ ที่ดันเต้ใช้เป็นหมัดนะครับถ้าใครเล่นมาก็จะรู้ อันนี้กลายเป็นเป็นปีศาจแล้วว่ะ Holy shit จะสู้ไหวไหมเนี่ย โอ้มันใหญ่มาก ใหญ่เกิน ตัวมันสูงอะประเด็น ดูตูดมึงนี่สิโคตรคึกเลย แป๊บหนึ่งนะครับขอใช้สมาธิแป๊บไอ้ยะหลบก่อน คิดว่าจะถอยได้งั้นเหรอฝันไม่เถอะ โอ้เช็ด เฮ้ย สงสัยคนจุดอ่อนนี่โอเค เฮ้ย ฮึบซับซับ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ จะล่วงเหรอ โอเค อีกอีกนัดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง เรียบร้อยแตกแตก หลบก่อนโอเคอ๋อมันจะล่วงโอเคมันก็ฟับซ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 ับ ซับ ตรงนี้สิต้องซับจุดอ่อนตรงนี้สินะเอีย ซับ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 โอ้เช็ด โอ้เช็ด เฮ้ยหลบ เสยเสยอยู่บนอากาศนานๆ ซับซับ สไปงาด เอาไม่เปิดจุดอ่อน เฮ้ยหลบก่อนเดี๋ยวโดน ซับ ซับ ลบซับซับซับเอีย อืมเสยกระแทกไปแรงๆซับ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 เฮีย ซับซับซับอุ้ยเอาแกะเอาแกะ เฮ้ย ทีนี้ไปไหน อุ้ยเช็ด หลบก่อนหลบก่อนเฮียหลบได้เว้ย ซับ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 แล้วก็สับกระแทก โอ้เช็ดมันบายเอ้ยหลบเอ้ยโอ้โหเกือบโดน เออโอเคอยู่หลังได้อยู่อยู่ข้างหลังให้นาน เฮีย ซับเฮียเอาเชี่ยล่วงเฮ้ยเฮ้ยหูเกือบ เฮ้ยซึบซับเอ็ดแล้วเฮ้ยเฮ้ยยิงยิงยิงอยู่กลางอากาศนานๆซับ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 เออ ปัดกวาดเฮ้ยจะตายจะตายละเอ้ยเช็ดเช็ด หลบก่อนเฮ้ย ไม่โดนเว้ย <laughs> easy ว่ะ โหเอาแกเอาแก เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนโอเคสวย ซับซับ กูอยู่บนกลางอากาศได้นานๆไม่ต้องห่วง <laughs> แม่งแม่งแบบเอ้ยออกไปจากหลังกูเอ้ยเช็ดเอาแล้วเอาแล้วมึงเอาเชี่ยล่วงไม่โอเคช่างมันไม่เป็นไร <laughs> ล่วงละ เฮ้ยอะไรพี่ What the fuck โอ้เช็ดจับได้ไหม จับไม่ได้วะ เฮ้ยจ้า เฮ้ยเอาเช็ด ราคาแล้วครับพี่เรียบร้อยตายนะครับ yeah <laughs> no damage วะอีกแล้วว่ะ โอ้ย่อยสลาย ภายในพริบตา อืม
This thing's a root too.
ไอ้นี่ก็ลากสินะ
What's going on?
มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย สลายไปแล้ว โหตัวอย่างใหญ่ ใหญ่เดียวไม่ได้แต่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เฮ้ย
Yo, ladies away.
เดี๋ยวที่ฟื้นแล้วจะถามอะไรเธอก็รีบถามหน่อยนะ
Got any questions for her? Better make it fast.
All right.
โอเคเจ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเน
Hey, wait, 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 wait. We could use pick it up.
โร ไอ้นั่นใช้ได้เก็บมาให้หน่อย ฮะ
Not that one. The other one.
ไม่ใช่นั้นอีกอันนึงอะไรวะ
Uh,
เนี่ยเจ้
uh, next to it.
อีกอันนึงอีกอันนึง
Come on, Nico, this one?
เอาจริงดินิโคอันนี้เนี่ยนะ
Sure.
แม่นแล้ว <laughs> แม่นแล้วเฮ้ย แขน Master Arm นี่ดูแบบแปลกๆเหมือนกันนะ <laughs> โอเค ผมก็จบกันไปจบอย่างเร็ว โดน damage จ้าลังเอส ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ mission ที่เจ็ด <laughs> โคตรเร็วเกิน เร็วเกิน